นอนเหมือนตายเลยนะมึง ใครบอกให้มึงทำตัวมันอยู่บ้านตัวเองวะเนี่ย ธูป ธูปตื่น ธูป
โอ้ อรุณสวัสดิ์ครับพี่สิงหา
รีบไปแต่งตัวได้ละ นอนเกะกะชิบหาย แต่งตัวได้ละ ใส่ของกูไปก่อน
ที่จริงผมตั้งใจตื่นมาทำอาหารเช้าให้พี่แท้ๆอะ แต่พอดีนอนเพลินไปหน่อยอะ
มึงไม่ต้องหรอก กูกลัวโดนวางยาแล้วแขวนบนต้นไม้
เอาจริง ผมดูเป็นคนจิตใจดีน่าคบกว่าพี่ซะอีก
มึงเลิกบ่นได้ละ